สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาส่งเปียโนให้ลูกค้านะครับหรือดรพิชญานั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับต้องบอกว่าฝนตกด้วยแต่ก็นำเปียโนมาส่งถึงบ้านลูกค้าอย่างปลอดภัยนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเข้าไปชมบรรยากาศภายในกันได้เลยครับ ทาง Peterson เปียโนเป็นเกียรติอย่างมาก ที่ได้มาส่งมอบเปียโน Wilh. Steinberg ให้กับดรพิชญา คลิมอฟ หรือดรเพลง เจ้าของสตูดิโอสอนร้องเพลง Voice Castle Studio และเจ้าของโปรเจกต์ More Than Singing เปียโน Wilh. Steinberg P หนึ่งห้าสอง หลังนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องดนตรีครับ แต่เป็นเหมือนส่วนเติมเต็มให้บรรยากาศของบ้านดรเพลงรายล้อมไปด้วยบรรยากาศของเสียงดนตรีที่อบอุ่นครับ
ค่ะวันนี้บ้าน complete มากค่ะ ก็ด้วยการตกแต่งบ้านในเรื่องของ interior เนี่ยบ้านของเพลงก็มีในลักษณะเป็น modern classic นะคะ ซึ่งเป็นแบบว่าเพลงไปเลียนแบบมาจากเอ่ออพาร์ตเมนต์จากที่ปารีสอะไรอย่างเงี้ยพอ grand piano ตัวเนี้ยเข้ามาเพลงก็รู้สึกว่ามันทำให้บ้านของเพลงดูสมบูรณ์แบบ วันนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ละค่ะ แต่พอเปียโนเข้ามาก็คือ perfect เลยค่ะ ค่ะสำหรับใครก็ตามนะคะที่กำลังหาเปียโนอยู่นะคะ อย่าลืม Peterson Sukhumvit26 ค่ะ
ขอขอบคุณดรเพลงที่ไว้วางใจให้เราดูแลครับ